ดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับ ในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน หรือแผนชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นไปตามเอกสารแนบท้าย หนังสือของกรมการปกครองด่วนที่สุดที่วแปดศูนย์เก้า ลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นเรื่องของแนวทางปฏิบัติ ของการจัดทำแผนพัฒนาและการประสานแผนในระดับอำเภอและตำบลนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงและการรับสนับสนุนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราพูดคุยไปเรื่องของระดับของแผนพัฒนาและผู้รับผิดชอบกันไปแล้ว ในคลิปนี้นะครับ แผนพัฒนาหมู่บ้านมีความสำคัญอย่างไร ทำไมจึงต้องทำนะครับ แผนพัฒนาหมู่บ้านมีความสำคัญต่อการพัฒนาของหมู่บ้านนะครับ เนื่องจากว่าถือว่าเป็นเครื่องมือหลักในการกำหนดแนวทางการพัฒนาของหมู่บ้าน นะครับ ผ่านแผนงาน โครงการและกิจกรรมของหมู่บ้าน ที่ผ่านกระบวนการร่วมคิด ร่วมทำของประชาชนในหมู่บ้าน ซึ่งแผนพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สะท้อนความต้องการ สภาพปัญหา ศักยภาพของหมู่บ้าน และอีกทั้งนะครับก็ยังเป็นเครื่องมือกำหนดวิธีการในการแก้ไขปัญหา และการส่งเสริมศักยภาพของหมู่บ้าน ว่าต้องดำเนิน สิ่งใดก่อนหลัง ซึ่งถ้าหากหมู่บ้านไม่มีแผนพัฒนาแล้วนะครับ ก็จะไม่ทราบว่าควรจะนำหมู่บ้านไปในทิศทางใด นี่ก็คือในความสำคัญของการวางแผนเป้าหมาย เป้าหมายของการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยเขามีเป้าหมายอย่างไรนะครับ แผนพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้ทำขึ้นเพียงเพื่อแค่ศึกษาปัญหาความต้องการของหมู่บ้าน แล้วนำมากำหนดเป็นแผนงานโครงการต่างๆนะครับ แต่ว่าแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นกระบวนการสำคัญที่จะทำให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของประชาชนในหมู่บ้าน แล้วก็นำศักยภาพนั้นเนี่ยนะครับมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ซึ่ง กล่าวได้เลยนะครับว่าแผนพัฒนาหมู่บ้านก็มีเป้าหมายสำคัญดังนี้ หนึ่งเนี่ยเพื่อทราบถึงปัญหาความต้องการของหมู่บ้าน เพื่อ ค้นหาศักยภาพของหมู่บ้าน โดยใช้ข้อมูลของหมู่บ้านที่ได้จัดเก็บ และสามารถนำไปกำหนดวิธีการในการพัฒนา และแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านได้อย่างถูกต้อง สองเนี่ยเพื่อจัดทำโครงการกิจกรรม ในการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกพื้นที่ ตลอดจนเป็นข้อมูลเพื่อใช้ในการประสานแผนพัฒนาในระดับที่สูงขึ้น สาม เพื่อปรับเปลี่ยนแนวคิดให้ประชาชนได้รู้จักคิด รู้จักทำ รู้จักแก้ไขปัญหาภายในหมู่บ้าน โดยประชาชนในหมู่บ้าน ซึ่งจะนำไปสู่การลดการพึ่งพาภาครัฐ และการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ และสี่เนี่ยเพื่อเป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้าน ให้เกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งเป็นการส่งเสริมพัฒนาในระบอบประชาธิปไตย ตลอดจนสร้างจิตสำนึกสาธารณะในการปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวมนั่นเองนะครับ นี่คือเป้าหมายของการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านนั่นเอง